นี่แหละครับพี่น้องนี่ อี พี สองขั้นตอนที่สองได้พี่น้องเด้อ นี่นะครับยกลังที่มันมีแม่แล้วครับพี่น้อง โจมออกมาครับเอาลังนั่น
เขาเขามาอยู่บ่
เอาลังเป่าเอาลังเป่าเข้าไปแทนครับพี่น้องนี่เด้อลังเป่าเข้าไปแทนครับพี่น้องนี่ ไปแทนครับ
โอ้ปีนอันนั้นบ่ได้ผม มันบ่หลายนะ
นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอน เอา เพิงครับพี่น้องเพิงพ่อใหญ่สาย เออเพิ่น มาซอยครับนี่พี่น้องเพิง
ขาดอยู่นะ มันบ่หลาย เอา เอ๊บ ติดขึ้นมากันขาดมันก็บ่เป็นหยังดอก
เบิ่งน้ำหัวพี่น้องเพิ่น
อืม
เด้อพี่น้องเด้อนี่ลมควันจักหน่อยพี่น้อง
มันเขาเขาลาแน่บ่หลายเดือน
เขาลาเฮ็ดลาช่วงปลายปลายมีนาครับพี่น้อง
ลาช่วงลา
เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ตัวทางเพิงครับพี่น้องเด้อ
เปิดทางนี้ก่อน ติดตั้งข้างเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิงเด้อครับเพิงโกนเพิงโพงวิธีเอาเพิงโพงพี่น้องเด้อผึ้งเฮาเลี้ยงครับพี่น้อง เลี้ยงแต่ว่าบ่ได้เกลือบ่ได้ใส่ให้หอกอาหารดอกครับไปเพิ่นไปหากินเองครับพี่น้อง
เปลี่ยนได้เกินบ่
เพิงครับเพิงเพิงโกนพี่น้องพูดน้ำหัวครับพี่น้องน้ำเพิงเด้อพี่น้องเด้อเห็นเด้อ
ก็ ก็โอเคอยู่แต่มันเขาลาเนาะ
ครับเอาลาดิพี่น้องช่วงช่วงเดือนปลายมีนาครับพี่น้อง
สายนี่หน้า
เออปลายมีนา
วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกกูนะ
ครับประมาณนี้แหละครับยี่สิบห้าหกมีนาครับมันก็เลย
ครับอันนี้ก็ก้อน
ส่งน้ำไป
น้ำ
โอ้น้ำ
แต่ว่ากับว่ามันเกรดเอน้ำมันอาที่มัน
อยู่
เกรดบีอยู่
เอ เอ บี วะดิ
เพราะว่ามันมันบ่แดง
เออบ่บ่เข้มบ่แดงดีสิ
บ่บ่แต่ว่าดีคือปิด
อืม
ปิดตาเขาว่านี่
โอ้ครับครับ
น้ำผึ้งปิดตาถือว่า มันเฮ็ดได้มีคุณภาพดีแล้วมันต้องปิดไว้สามารถเก็บได้โดนได้
อื มจะไปโดนได้วะดิ
อันที่ปิดนี่ครับนี่แถวนี้ดี
อ๋อแบบนี้บ่ครับ
เกรดดี วางจะหาทางนี้ไปเพราะว่า เอ้ยน้ำก็นั่นอยู่เนาะปิดละปิดอยู่เลยเนาะ
ครับ
ปิด อันแนมทั้งคุณละเด้อ เพิ่นสิไปทั้งคุณ
เอาเบิ่งเตรียมอันนี้เตรียมเอาแม่นางพญาเด้อพี่น้องเด้อเอา น้ำน้ำพร้อมเบิ่งแม่นางพญาพร้อม เอาแม่นางพญาเก็บไปไว้หังไม้รังไม้ครับพี่น้อง แล้วบัดนี้ลูกๆซุมนี้ลูกเพิ่งทั้งนี้ก็ติดตามไปที่หลังครับพี่น้องเพราะว่าถามเขาได้แม่นางพญาล่ะ มันอยู่ครับพี่น้องเอาห้องเอาเอาน้ำ แล้วก็เบิ่งแม่พญาไปน้ำครับพี่น้อง นะครับวิธีเอาเพิ่งครับนี้ผู้เพิ่น เออถนัดครับ
เออปาด
ผู้ใด
หยาบอยู่สิแล้ว
เออสนใจ เออต้องการเลี้ยงเพิงพงสนใจปรึกษาได้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่เนาะ
อืมอันนี้ผึ้งโพรงนี่
ที่จริงแล้วอันนี้ว่าสิใส่
อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจ ของตำบลพระพุทธบาทครับพี่น้องผู้เพิ่นเออเป็นกลุ่มเป็นชมรมเป็นสมเป็นเอ่อ เอ่อกลุ่มจด
สหกรณ์ครับ
สหเป็นสหกรณ์ของกลุ่ม
สหกรณ์ อืม
ตำบลพระพุทธบาทแล้วครับพี่น้อง นี่ครับอุปกรณ์ใส่ น้ำผึ้งครับพี่น้องเห็นเด้นี่แหละครับมันก็สะอาดสะอาดมีถุงรองเรียบร้อยครับพี่น้อง น้ำผึ้งนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อสะอาดแน่นอนมีเครื่อง
สิเป็นปิด
ปั่นเครื่อง เครื่องปั่นเครื่องปั้นน้ำผึ้งครับพี่น้องเออบ่ได้ เออ
บ่ได้บีบด้วยมือ
บ่ได้บีบบ่ได้คั้นด้วยมือพี่น้องมีเครื่องปั้นเครื่อง บีบน้ำครับพี่น้อง พุ่นครับพี่น้องน้ำผึ้งย่อยสดๆเลยพี่น้องบู
เออมันขาด๊
ยสุดยอดเลย
น้ำ ผู้เป็นหวานก็กินได้แต่ว่าอย่ากินหลาย
เออ เออผู้เป็นเบาหวานก็กินได้ถ้าว่าอยากกินหลายซีมได้ว่าสิ
อืม มือละซ้อนซ่า
อืมครับ ของเฮาพุ่นเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งแม่เพิงครับพี่น้องเบิ่งแม่เพิง ไอ้พ่อใหญ่สายเอามาตั้งไว้สี่ห้างครับเข่าสองห้างก็ถือว่า เออถือว่าผ่านพี่น้องเด้อผ่านอยู่ครับพี่น้องอืมปีหน้าก็จะคอยเรียนรู้ไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้ผู้เพิ่น เป็นพี่เลี้ยงเป็นครู มาบอกมาสอนน้ำอยู่ครับพี่น้องเรียนรู้ไปน้ำเบิ้งบัดนี้กำลังหาแม่นางพญาพี่น้อง
ม่วนมันอะไร ไปทั้งปุ่นและทางพญาไปเลย
เออแม่นางพญาเบิ้งแม่เพิ่ง
นี่ได้เห็นแล้วพี่สม
เอ๊ะครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่
นี่ใช่อยู่นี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 ่ปลายมือเขาเห็นตัว ใจเย็นๆอืมเห็นแล้วโอ้ยตกน้ำซะเนาะแม่นางพญา
ตกน้ำจะนอตี
เห็นเออเดี๋ยวจะให้เพิ่นเบิ่งได้ไทยโอ้ยตกน้ำเพิงแล้ว
ครับ ตกน้ำผึ้งแล้ววะตี
เออนั่นนั่นนั่นนางพญาโอ้ยต้องค่อยๆเด้อใจเย็นใจเย็นเออค่อยเออดำๆนี่ไง
โอ้นี่ดีดำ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 มันนะดำดำบ่ดำดำนะครับนะเด้ครับพี่น้องเด้นะนะครับพี่น้องเขาละเขาละ
อืมเอาเลย
แม่นางพญาเขาห้างแล้วครับพี่น้อง
ครับโอ้
เขาละครับเขาห้างแล้ว
ถ่ายยกใส่ใกล้ๆรถ
นี่ครับนี่ครับพี่น้องนี่พี่น้องนี่นะแม่พญาครับมันจะใหญ่กว่าแม่ผึ้งนิดนึงครับพี่น้องนิดนึงแต่ว่าบัดนี้มันตัวดำดำยาวๆพี่น้องเด้นี่แม่พญาครับพี่น้องนี่
ก้นไหนเงา
ไตอยู่ใน
นางพญาผึ้ง
กล่องนะครับพี่น้องมีแม่เดียวบ่ครับอาจารย์
แม่เดียวครับแม่เดียวในห้าง
โอ้จะมีแม่เดียวแม่เดียวครับพี่น้องเด้อเบิกเด้อพี่น้องเด้อ ผึ
อยู่กลาง้แค่
งครับจับผึ้งครับจับผึ้ง นี่ครับนี่ตอนนี้ขั้นตอนก็เอาน้ำแล้วเขาก็บ่ได้เอาเบิดบ่ครับน้ำนี่
เอาเอาเบิร์ดถ้าเขาเขาเปลี่ยนกองเนี่ย
เอาเขาเปลี่ยนกล่องเอาเบิด
มีการดักดักนางพญาไว้
โอ้นี่ดักแม่นางพญาเบิ่งพี่น้องเด้นะเนี่ย
บ่ให้ออก
โอ้เห็นแล้วครับบัดนี้
หัวใจมันก็อยู่หันละ
ได้ละ หัวใจมันก็อยู่กับแม่นางพญาครับพี่น้องได้แล้วครับแม่พญาย้ายไปกองไม้ครับพี่น้องนะครับ
อยู่ในหลังไม้
การเอาผึ้งนะพี่น้องเด้อ การเอาผึ้งโพรงและเก็บ เอาแม่นางพญาไปไว้กองไม้ครับเห็นเด้ผู้นั่นดิอาจารย์เพิ่นเอาไปแล้วครับพี่น้องเด้เอาไปไว้แล้วครับบ่ไปไปไว้เป็นบ่ใหญ่
เก็บน้ำผึ้ง
โอ้เอาเขามาไว้เลยติ เขาบ่ต้องบ่ต้องได้เอาเอาเอากองไว้หันก่อนบ่น่ะ
ที่แรกมันนั่นอยู่ข้างหน้ามันเหมือนมันที่ล่างเขา
โอ้ โอ้ครับพูดนะพี่น้องมันนี่เฮาเปลี่ยนกองเด้อพี่น้องเด้อเด้อหลังจากเปลี่ยนกอง เอากองนั่นไป เออไปเอาน้ำแม่มันก็มาตอมหางคือเก่าพี่น้องเด้
อืมนี่กำลัง
มันจะอยู่นี่ครับพี่น้องนี่แหละนี่แหละเด้
กำลังเพาะ
เอาแม่นางพญาไปไว้ในกล่องแล้วพี่น้อง เห็ดเอ่อเห็ดเอ่อเงืองๆไว้จักหน่อยครับยกไว้จักหน่อยเพราะให้มันถือกิน แม่มันมาพามาแล้วก็ลูกมันก็บ่หนีไปไสครับพี่น้องมันก็ทำรังอยู่นี่ต่อไปครับพี่น้องเด้อ ปีหน้าก็คงจะได้หลายคนครับเพราะว่าพี่น้องเพราะว่ามันเป็น ครบรอบปีเนาะครับพี่น้องเนาะ เออ นี่แหละครับการเอาผึ้งพี่น้อง
ปริมาณกับประมาณเนาะ
ครับนี่ครับเห็นเด้ครับประมาณประมาณ
ก็สิได้ บ่
สามสี่ขวดครับประมาณ
บ่บ่ได้ประมาณนี้แหละประมาณสองขวด
เออประมาณสองขวดสามขวดนะครับพี่น้องประมาณนี้ครับเพราะว่ามันมันเอาลาเนาะพี่น้องเนาะ
ประมาณนี้ละ เขาละ
เอาลา เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งแม่เพิ่งครับพุ่นพี่น้องเด้ พุ่นนะครับพุ่นพุ่น
อันนี้ก็ไปเพาะใส่
เอาไปไว้ไปเคาะใส่หางครับเด้ ขั้นตอนครับพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อคันสนใจน้ำเพิงก็มีจำหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเพิงพร้อมจำหน่ายครับ
หมดมันจะขึ้นบ่
ครับพี่น้องเบิ่งหางเพิงครับพี่น้องเด้อ เด้อครับพี่น้อง
พอใส่ก็ย่างน้ำผึ้งอันนั้นเฮียเนาะ อยากให้บินเนาะ ให้มันบินขึ้นเอา อืม
อืมเอากล้องไว้เดี๋ยวก่อนหน่อยดิครับครับ
ครับให้เขา
ครับพี่น้องเบิ่งเพิงครับ
นางพญามัน มันสิอยู่มันสิเข้ากล่องเป็นกล่องใหม่บ้านหลังใหม่
นางพญา อ๋อครับครับครับอันนี้ครับพี่น้อง
บ้านหลังเก่ามันก็อาจสิน้ำผึ้งน้ำหยัง หยดใส่ มดก็สิขึ้นก็ต้อง เป็นกล่องใหม่บ้านหลังใหม่
อะ ขั้นตอนถือว่าเอาน้ำเพิงกระเซ็ตครับพี่น้องย้ายแม่นางพญามาเข้ากองไว้ก็เรียบร้อยครับพี่น้องรอให้ลูกๆในกองนี่ครับพี่น้องนี่ลูกๆนี่ครับลูกๆเพิงเนี่ยครับในกองนี่ครับ ขึ้นเข้าไปหากองที่เขาเอาไปสำรองแทนไว้ครับพี่น้อง มันก็จะเข้าไปให้เบิดแล้วเขาก็เอากองเป่า ไปไว้ทางไม้ครับพี่น้องแต่ละครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่ยังดอกครับเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่สายก็ ฝากคันเห็นคันคลิปนี้แล้วก็คันเห็นคันมาคันชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่สายได้นะครับเด้อ มื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อครับเด้อ